สวัสดีครับพบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับหรือที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ ขออนุญาตนะครับอันนี้ขอขอซูมนิดนึงนะฮะ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมนะครับหูใบสีนะครับ นี่นะฮะ องค์นี้มีฝังตะกรุดด้วยนะครับ นี่ นี่ โอ้ไปจับน้ำมันเครื่องมานะครับมือเปื้อน นี่นะ นี่ครับ อองค์นี้เปิดไว้ที่ สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับสองร้อยบาทนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ แคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับ อองค์ต่อมานี้เป็นพระสมเด็จนะส่วนใหญ่จะเป็นพระสมเด็จเยอะนะครับ อันนี้มี เส้นพระอาทิตย์ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ขออนุญาตไม่ได้ลงกล้องนะครับ นี่ องค์นี้ก็จะมีรอยลานตรงนี้หน่อยนะครับนี่นะ องค์นี้ผมก็เปิดไปที่สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับ นี่ เมื่อกี้ไปจับน้ำมันเครื่องมอไซค์มานะครับเปื้อนมือนะครับ ครับ องค์ต่อมานะครับ อันนี้ <coughs> เหมือนถอดพิมพ์ อ่า อ่าเดี๋ยวจะลืมชื่อซะละ พระครูมูลนะครับนี่เหมือนถอดพิมพ์พระครูมูลมานะครับ เนี่ยด้านหลังก็จะจานดินสอนะครับ นี่เนี่ย ตรงนี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับ เป็นพระสมเด็จ ลึกลับนะครับเกจิอาจารย์นะครับ อองค์ต่อมานี่เนื้อหาเก่าเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สามชั้นนะครับ นี่ฮะ อันนี้ตรงตะแคงตะแคงหน่อยนะครับจะได้เห็นรายละเอียดนะฮะ องค์นี้ก็ สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับเนี่ย สนใจองค์ไหนนะครับแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะ องค์ต่อมานี่จะเป็นคล้ายพิมพ์ทรงพระประธานนะครับเนี่ยฮะ พระประธานในโบสถ์นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ นี่ครับอันนี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับนี่นะ องค์ต่อมานี่ หักนะครับเนี่ย โอ้น่าเสียดายเนื้อหา จัดมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับหักตรงนี้นะครับ นี่ครับ แต่ก็ซ่อมซ่อมใช้ได้เลยนะครับต่อตรงรอยเป๊ะเลยนะฮะไม่มีกระเยื่อนเลยนะครับ นี่ครับเนื้อหาจัดจ้านมากเลยนะครับ อองค์นี้เอา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับองค์นี้นะครับเพราะว่าหักนะฮะ แต่ไม่หักเนี่ยโหเนื้อนี่น่าน่าใช้มากเลยนะครับ ครับ อองค์ต่อมานี่เป็นพิมพ์ เหมือนของพระพ่อครูมูลนะก็เหมือนองค์องค์ที่สามนี่นะครับนี่ พิมพ์ทรงคล้ายๆกันนะครับแต่องค์นี้จะใหญ่กว่านะครับ นี่นะ แต่องค์นี้ด้านหลังก็จะมีจานดินสอนะครับ องค์นี้จะเล็กค่อนข้างเล็กลงมาหน่อยนะครับ ไม่มีรอยจานนะครับ องค์นี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกันนะครับองค์นี้นะเปิดไว้สองร้อยบาทนะครับ สนใจองค์ไหนสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ นี่ ไม่มีหักซ่อมนะครับมีมีหักอยู่องค์เดียวนะครับ อ่าองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น อักขระเลขยันต์นะครับ ของหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ องค์ต่อมานี่เป็นพิมพ์พระพุทธนะอันนี้พิมพ์ทรงอันนี้มีรอยกระเทาะนะฮะ พิมพ์ทรงเหมือนหลวงพ่อเฮียงนะ วัดป่านะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อผงใบลานผสมผง ว่านต่างๆนะครับ อาหลวงพ่อทวดนี่เปิดสองร้อยนะครับตรงนี้นะฮะสองร้อยบาทนะครับ นี่นะฮะ องค์นี้ก็ มีกระเทาะข้างนี่ครับแล้วก็ข้างบนนะมุมนะ นี่ด้านหลังนะ องค์นี้เอาร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับคล้ายๆหลวงพ่อเฮียงนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ แต่ว่าเป็นพระแท้เนี่ยนะ ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับช่องทางการติดต่อช่องนะครับโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ